ตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มี power 2 ตัวครับ
power สองตัวนะครับ
ครับ และมี switching
switching ตัวไหนครับตัวนี้
ชุดนี้จะเป็น4x2ครับ
4x2นะครับ
ครับ ก็จะมีกลางอยู่4ชุด
กลาง
แล้วมี sub 2ใบ
ครับสองใบนะครับ
เป็นดอก12นิ้ว220ครับ สเปค220อยู่ที่ราคา 35,000
35,000นะครับ
ครับ
ก็คือพร้อมเปิดเลยนะ
ใช่ครับ เป็นไม้แท้นะครับ ครับกันน้ำ
กันน้ำแน่นอนครับเป็น power สองตัวนะครับ ครับ
ครับ
ก็เป็น power สองตัวนะครับ แล้วก็มี switching โอ้โอ้โอ้ ก็ใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แบตเตอรี่นะ switching ให้ด้วย ราคานี้ไม่ได้รวมแบตเตอรี่นะ
ไม่ได้รวม
แบตเตอรี่ต้องไปหาเอง <laughs> นะครับ30,000กว่านะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็น เครื่องเสียงแนวรถยนต์นะ เจ้านี้เขาประจำอยู่ตลาด สังกะสีนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สนใจก็ถือว่า เปิดกลางแจ้งเปิด ตามงานต่างๆได้เลยนะ
Bitch better have my money. Got to tell me where under. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want. Only bigger than the bar. Just give me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like blah, blah, blah. Do that thing and tell on me, nigga, you just a ass. Kamikaze, if you think that you gon' knock me off the top. Shit, you ain't in the backseat of my brand new Rita. Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Pay me what you want. Don't act like you forgot. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Pay me what you want.
ความจริงตัวนี้ sub bass สองตัวนะครับ sub bass สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับพอดีฝนตกนะครับท่านผู้ชม การบันทึกเสียงของผมนะครับ อาจจะไม่ตรงกับเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินนะ เพราะว่าผมใช้ไมค์ลอยอัดเสียงแล้วบางทีเสียงเบสเสียงอะไรมันอาจจะไม่ออกนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอยากฟังเสียงจริงๆก็มาฟังที่ตลาดสังกะสี เทพารักษ์นะครับวันอาทิตย์นี่เสียงเบสนะ เดี๋ยวสังเกตดูนะ จริงแล้วเบสมันจะออกตรงนี้นะ ฝนตกนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงแนว DIY ของ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับนะ ไม่รู้คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรตามที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนะครับ ตัวนี้เสียงนี้ sub สองใบนะครับ